ตอนนี้คนไม่เล่นหุ้นแล้วนะอาจารย์หันมาเล่นหวยแทนละตอนเนี้ย
โอ้ <laughs> แต่หวยก็ไม่หมายถึงถ้าหวย
นะฮะว่าหวยมันดูมีอนาคตกว่าหุ้นนี่มันโอ้โห
เกษียณใช่ไหมฮะครับผม
นะฮะ
<laughs> ครับถ้าหวยเกษียณนี่ก็ต้องรออีกปีหนึ่งนะครับอะไรนะครับโทษครับ
ก้นเหวมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอาจารย์
อะไรนะฮะ
เรื่องหุ้นเนี่ยก้นเหวมันอยู่ตรงไหนฮะ
ครับ ก้นเหวน่าจะ 1,200 หรืออะไรเนี่ยที่คุยกันเล่นๆนะฮะจริงๆอันนี้คุยภายในนะครับผมยังไม่ได้แต่แบบว่าชัดเจนแต่ว่าก็โอกาสมันจริงๆมันค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่หมายถึงที่จะไปถึงสู่ 1,200 นะฮะแล้วก็
อืม
ภาพใหญ่เนี่ยเราเห็นสัญญาณเศรษฐกิจฟื้นแล้วแต่ว่าแน่นอนประเด็นหลักๆมันคือการเมืองเป็นหลักนะครับผมนะฮะก็ถ้างั้นขอเข้าประเด็นเลยนะฮะก็
ครับ
ครับพอดี วันนี้นะฮะ InnovestX ก็ จะมีการออกกลยุทธ์ไตรมาส 3นะครับผมก็เราก็มองภาพใหญ่ในเรื่องของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยจริงๆสัญญาณที่ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยเราก็เริ่มเห็นสัญญาณมากขึ้นมาว่ามันฟื้นตัวนะครับผมเราใช้ธีมของภาพก็คือว่าโลกฟื้นตัวไทยฟื้นตามระวังการเมืองนะครับผมนะฮะ
อืม
ก็ ภาพใหญ่เนี่ยนะฮะเราเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ไล่มาจากอเมริกาเมื่อต้นปีนะครับผมปลายปีที่แล้วต่อต้นปีเนี่ยจนอเมริกาตอนนี้เริ่มชะลอแล้วนะฮะในขณะที่ยุโรปเนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นตัวขึ้นนะครับผมก็เห็นสัญญาณแต่เขาก็ฟื้นอ่อนๆนะฮะแล้วสิ่งที่ล่าสุดที่เห็นก็คือในเอเชียที่เริ่มฟื้นตัวมากขึ้นนะครับผมนะก็พวกเรื่องของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็เป็นบวกแล้วการส่งออกเนี่ยก็เป็นบวกค่อนข้างชัดเจนนะฮะรวมถึงทางจีนต่างๆด้วยซึ่งภาพเนี่ยมันไปคล้ายๆกับช่วงปี
อืม อ่ะ
16 ถึง 18 ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เกิดสิ่งที่เรียกว่า global synchronized growth นะครับผมก็คือการเติบโตของโลกอย่างพร้อมเพรียงกันนะเพราะว่า
อืม
ตอนช่วง 16 เนี่ยจีนแย่แล้วก็ 17 เนี่ยอยู่ๆดีมานด์ในโลกมันก็เริ่มฟื้นขึ้นทำให้การผลิตดีขึ้นตอนนี้มันเหมือนเป็นอย่างนั้นซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันจะทำให้ในอีก ปีถึงประมาณครึ่งปีถึง1ปีนะครับผมพูดง่ายๆก็คือถึงสิ้นปีนี้จนถึงต้นปีหน้ากลางปีหน้าเนี่ยภาพของการเติบโตเนี่ยมันจะฟื้นขึ้นต่อเนื่องนะครับผมถ้ามันเป็นอย่างที่เรามองนะครับผมซึ่งสัญญาณเบื้องต้นมันเหมือนกันนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันนะฮะก็อันนี้คือภาพแรกนะครับผมนะแต่ว่าภาพที่2สิ่งที่เราอาจจะต้องติดตามก็คือในเรื่องของการประชุมธนาคารกลางต่างๆซึ่งเราเริ่มเห็นสัญญาณมากขึ้นว่าตั้งแต่
อืม
ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยคือธนาคารกลางใหญ่ๆของโลกเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยมาเริ่มตั้งแต่ทางสวิสใช่ไหม Swiss National Bank เนี่ยมาทางสวีเดน
ครับ
Riksbank เนี่ยแล้วก็มา Bank of Canada นะครับผมของแคนาดานะฮะแล้วก็
อืม
ที่ก่อนก็คือ ECB ของยุโรปนะครับผมซึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็จะมีของเฟดซึ่งของเฟดเนี่ยคงยังไม่ลดหรอกนะฮะแต่เราคาดว่าจะเป็นช่วงปลายปีนะครับผมนะ
เอ๊ะ กนงเราก็วันนี้ไม่เหรออาจารย์
เออกนงวันนี้ไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
ใช่กนเรา กนง.เราเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นดันดิวนะฮะคือปิดประตูตายแล้วว่าคงไม่มีลดไปจนถึงสิ้นปีนะครับผมเพราะว่าไอ้ช่วงที่มันแย่สุดมันผ่านไปแล้วใช่ไหมตอนต้นปีที่เราคุยกันนะฮะแล้วก็เขาไม่ได้ลดตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันขึ้นมา
อืม ครับ
1.5 กว่าๆใช่ไหมฮะตามที่เราคาดเนี่ยนะครับผมแล้วก็เงินเฟ้อช่วงต่อไปเนี่ยก็จะ1จะ0จะ1จะ0อะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นบวกแล้วก็ปลายปีมันจะไป2ไป
อืม
3% นะครับผมถ้าเผื่อดูจากปัจจัยฐานปัจจัยในเรื่องของราคาน้ำมันอะไรต่างๆที่เราคาดการณ์เนี่ยฉะนั้นเงินเฟ้อจะเป็นบวกแล้วจะไม่ลงแล้วทำให้ทั้งปีเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆ
อืม ครับ
0.8 ถึง 1% นะครับผมฉะนั้น
อืม
เขาก็จะไม่ขึ้นเขาก็จะไม่ลงดอกเบี้ยแล้วเพราะว่าอย่างที่เรียนไปช่วงที่อะไรอะช่วงที่ควรจะลดนะไม่ได้ลดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถ้าเรามาดูภาพใหญ่ของเฟดเนี่ยก็เราก็คงต้องติดตามดูอีกทีนึงแต่ว่าการประชุมเมื่อในค่ำคืนนี้จะสำคัญเพราะว่าก็เป็น
อ่ะ
รอบไตรมาสเขาก็จะมีการประกาศว่าเขาคาดการณ์เศรษฐกิจเท่าไหร่เขาคาดการณ์
อืม
รวมไปถึงเขาคาดการณ์ว่าเขาจะลดดอกเบี้ยหรือจะขึ้นดอกเบี้ยในระยะต่อไปเท่าไหร่ที่เรียกว่า dot plot นะครับผมเอาคณะกรรมการต่างๆมาเอาดินสอมาจุดนะดินสอมาวงเนี่ยว่า
อ่ะ อืมอืม
ตัวเองมองภาพยังไงอะไรเงี้ยซึ่ง เดิมทีเนี่ยเขามองว่าปีนี้เขาจะลด3ครั้งคือเขามองว่าตัวเองจะลด3ครั้งนะฮะ แต่ตอนนี้ตลาดมองว่า คาดการณ์ว่าเขาจะคาดการณ์ว่าตัวเองจะลดประมาณ 1-2 ครั้งนะก็คงต้องติดตามดูในจุดนี้นะครับผมแต่ว่าก็คงไม่ได้ต่างมากหรอกคงเป็นสไตล์เป็นทิศทางลงแล้วล่ะนะครับผมซึ่งก็จะเป็นการลงตามในเรื่องของยุโรปซึ่งยุโรปเนี่ยเขาลงก่อนแล้วแล้วก็เราก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะลงอีก2ครั้งในปีนี้นะครับผมก็คือไตรมาสละครั้งเดือน9ครั้งหนึ่งนะเดือน12อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องดูต่อไปเพราะเศรษฐกิจยุโรปก็เริ่มฟื้นแต่ก็ฟื้นอ่อนๆนะครับผมโต
อืม อ่ะ อืม
0.2 0.3 อย่างที่มาเรียนทั้งสองท่านอยู่เสมอนะฮะก็
ครับ
แต่ว่าก็ฟื้นระดับหนึ่งแต่ฟื้นอ่อนแล้วก็เงินเฟ้อเขาต่ำกว่าของ อเมริกามากนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นภาพในเรื่องของตัวธนาคารกลางนะครับผมอันที่มาสู่ประเด็นที่3ที่4ก็คือในเรื่องของตัวจีนนะครับผมซึ่งจีนเนี่ยภาพของเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็ฟื้นแหละแต่เขาก็ฟื้นค่อนข้างเปราะบางกว่าแต่สิ่งที่เราเห็นค่อนข้างชัดเจนนะฮะอย่างที่มาเรียนทุกท่านเสมอก็คือ
อืม อืม
สีจิ้นผิงรวมถึงรัฐบาลกลางจีนเนี่ยเขาเปลี่ยนโหมดจากโหมดที่เน้นในเรื่องเสถียรภาพมาเป็นโหมดในเรื่องของการกระตุ้นนะครับผมนะและเขาก็เห็นภาพว่าการใช้นโยบายการเงินหรือคือการลดดอกเบี้ยการ ทำลด Triple R อัตราการกันสำรองธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าคนจีนยังกังวลอยู่ก็เลยไม่ค่อยจับจ่ายฉะนั้นคนที่ต้องใช้ก็คือภาครัฐนะเขาก็เร่งในเรื่องของมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ1ล้านล้านหยวนใช่ไหมฮะแล้วก็มีมาตรการต่างๆในเรื่องของภาคอสังหาซึ่งตัวที่เป็นพระเอกก็คือกองทุน
อืม
300,000 ล้านหยวนเนี่ยที่จะเข้ามาอะไรอะเข้ามาซื้อบ้านที่สร้างเสร็จแล้วแล้วยังใช่แล้วก็มาทำเป็นบ้านเอื้ออาทรเนี่ยซึ่งตามการคำนวณของเราไอ้วงเงินนี้เนี่ยมันประมาณ
ครับ ซื้อบ้านเออ
12% ของ มูลค่าบ้านที่สร้างเสร็จแล้วก็รอการขายทั้งหมดก็เราก็เชื่อว่ามันน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าภาพหลักมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าถ้าโลกฟื้นแล้วก็ทำให้
อืม
รายได้ของคนจีนมากขึ้นแล้วคนจีนก็มาซื้ออสังหามากขึ้นอันนี้จะเป็นภาพที่จะเป็นการฟื้นแบบยั่งยืนนะฮะแต่ไอ้มาตรการนี้มันก็เป็นการประคับประคองไปนะครับผมก็คงต้องจับตาตรงนั้นประเด็นที่5ที่เราคงต้องจับตาก็คือในเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์นะอย่างที่ผมมานำเรียนทั้งสองท่านตั้งแต่ต้นปีนะว่า
ครับ
เราเชื่อว่าปีนี้เป็นปีแห่ง ตัว geopolitics นะครับภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับผมมีสงคราม2สงครามมีการเลือกตั้งเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือปลายปีนะฮะก็คือเรื่องของการเลือกตั้ง
สหรัฐ
ประธานาธิบดีสหรัฐใช่เราก็คงต้องติดตามดูเพราะว่าความขัดแย้งการหาเสียงมันก็จะค่อนข้างเข้มงวดขึ้นและรวมไปถึงนโยบายด้วยนะฮะที่ผ่านมาก็มีสงครามการค้าเนี่ยค่อนข้างแรงขึ้นไบเดนก็ขึ้นภาษีอีกครั้งหนึ่งถึงแม้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เรื่องของ EV เรื่องของอะไรต่างๆจากจีนนะฮะก็
ครับ
คงต้องจับตากันมากขึ้นในจุดนั้นนะครับผมสุดท้ายก็คือเรื่องของไทยอย่างเช่นอย่างที่ได้เรียนทั้งสองท่านเมื่อกี้นี้เราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวเดือน เมษาเนี่ยซึ่งเป็นตัวเลขทางการที่ออกมาเนี่ยเราเห็นภาคอุตสาหกรรมฟื้นตัวขึ้นนะครับผมนะ ตัว โต 3.4 นะครับผมการส่งออกก็โตประมาณ 5-6% นะครับผมก็2 ตัวนี้เป็นตัวหลักนะพอฟื้นขึ้นแล้วก็ตัวอื่นๆก็ฟื้นเช่นกันนะฮะภาคเกษตรจากที่เคยติดลบก็ฟื้นตัวขึ้นแต่มันก็เป็นเพราะราคาเนี่ยแต่ว่าตัวเรื่องของผลผลิตการเกษตรก็อาจจะยังไม่ได้สูงนะเพราะ
อืม
ยังมีแลกกาจากภัยแล้งอะไรต่างๆนะครับผมนะแต่ว่าก็โอเคก็โดยภาพรวมก็การบริโภคการลงทุนนี่ก็เริ่มฟื้นการบริโภคเนี่ยเรื่องของการส่งมอบรถยนต์ก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับผมนะการลงทุนก็เห็นการ
อืม
ซื้อพวกเครื่องมือเครื่องจักรมากขึ้นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอะไรต่างๆก็ โมเมนตัมมันน่าจะดีขึ้นก็หวังว่านะครับผมก็แอบหวังซึ่งเราก็ไป ทำโมเดลใหม่นะครับผมเนื่องจากตัวเลขรายเดือนที่ทั้งสภาทั้ง ตัวกระทรวงการคลังแล้วก็แบงก์ชาติประกาศเนี่ยแล้วก็มาลองทำโมเดลหนึ่งคล้ายๆล้อไปกับของทางฝั่งของเมืองนอกเขาจะมีเขาเรียกว่า
ครับ
GDP Now โมเดลคือเอาตัวเลขดัชนีต่างๆเนี่ย มารวมแล้วก็มาดูว่าถ้าเป็นภาพอย่างนี้เนี่ยไตรมาสนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับผมซึ่งโมเดลเราให้ประมาณ 2.3 ในไตรมาสที่2นะครับผมใกล้เคียงกับไอ้ตัวที่เราใช้คาดการณ์หลักๆอยู่แล้วที่ประมาณ
อืม
2.5 นะ macro model เนี่ยนะครับผมฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้ามันก็เป็นไปตามที่เราคาดในระดับหนึ่งคือ Q1 เนี่ยเป็น bottom Q2 Q3 Q4 จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเป็นไนกี้จะไนกี้สวยหรือไนกี้กระจิกกระจักก็คงเป็นไนกี้อ่ะ
อืมอืมอืม
ฉะ นั้นก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราให้ทั้งปีอยู่แถวๆ 2.5 นะครับผมนะที่ครม.เศรษฐกิจประชุมมาแล้วบอกว่าจะพยายามจะผลักดันให้3เนี่ยก็
ให้ 3%
หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นใช่แต่เราก็หวังว่าจะทำได้นะครับแต่ก็มันก็ค่อนข้างท้าทายเพราะว่า Q1 มันดึงมาเยอะใช่ไหมถ้าเผื่อจะให้ขึ้น 3% เนี่ยแสดงว่า Q4 มันต้องไป4ไป 5% ซึ่งแอบยากนะครับผมนะครับก็เห็นเหมือนเขาว่าเขาจะผลักดันผ่านตัวเรื่องของการเบิกจ่ายใช่ไหมซึ่งไอ้ 2.5% เนี่ย
อืม อ่า
สมมติฐานของผมคือการเบิกจ่ายประมาณ 65% อยู่แล้วเข้าใจว่าทางกระทรวงการคลังท่านรัฐมนตรีอยากให้ได้ 70% ก็ ก็ถ้าทำได้ก็ดีเลยก็ท่านก็ต้องเหนื่อยท่านก็ต้องไปเร่งเยอะขึ้นนะครับผมก็คงเป็นภาพเช่นนั้นรวมถึงในเรื่องจะเพิ่มการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว1 ล้านคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้
ล้านคน
อาจจะยากนิดนึงเพราะมันเป็น demand ของมันเป็น demand นะฝั่ง supply มันก็ทำได้เท่าที่ทำได้ใช่ไหมจะไปเอื้อไปสนับสนุนก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ต้องให้เขามาเองอ่ะใช่ไหมฮะก็อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับผมรวม
แล้วไอ้ที่บอกจะไปเร่งพวกไอ้โครงการ BOI ให้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะไหวแล้ว
เออความเป็นไปได้มัน
ครับก็เพราะว่าคือ
ครับ
มันก็ยากนิดนึงเพราะว่าตัวเลข BOI ที่เขาประกาศออกมาปกติมันเป็นตัวเลขการออกบัตรใช่ไหมก็คือเป็นการว่าคนมาลงทุนแล้วก็ขออนุญาตว่าจะ
ใช่ครับ
ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีแต่ว่าเอาจริงเขาถ้าเผื่อมันไม่เห็นภาพเศรษฐกิจฟื้นเขาก็อาจจะยังไม่ลงทุนจริงก็คงต้องดูนะครับผม
เขาก็ไม่ลงทุน
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาตัวเลขระหว่างของแบงก์ชาติไอของไอ BOI กับตัวเลขของทางฝั่งของอังถัดเนี่ยนะครับผมซึ่งฐานข้อมูลผมเขาไปรวมมาเนี่ย มันจะค่อนข้างต่างกันไอ้ที่เราดูที่เขาไปดูมาในคือระหว่างประเทศเนี่ยคือมันคือเงินไหลเข้าจริงเพื่อลงทุน FDI เนี่ยมันติดลบอ่ะนะครับผมแต่ว่าก็โอเคเราก็เห็นสัญญาณของการฟื้นตัวการลงทุนมากขึ้นแล้วอย่างที่ผมมาเรียนทั้งสองท่าน2 อาทิตย์ก่อนก็คือว่าที่เคยไปคุยกับบริษัทใหญ่ๆระดับประเทศใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเริ่มเห็นว่าคู่แข่งเขาจากจีนที่เข้ามานะขอลงทุน BOI 5 ที่นะครับเพิ่งมาลง2ที่เนี่ยก็ดั้มราคาสินค้าของเขาที่เขาขายเนี่ยไปแล้วกว่า20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็แสดงว่ามันก็มีการลงทุนจริงอ่ะคือลงทุนมันก็ดีนะแต่ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งว่าวันว่าเขาลงทุนมาเนี่ยเขาเหมือนอย่างที่เคยคุยกันก็เหมือน ปลาดุกรัสเซียใช่ไหมมาปล่อยมาทีระบบนิเวศพังหมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับผมแต่ว่าการลงทุนมันก็ดีแหละนะฮะแล้วก็ต้องดูว่าเขาเมื่อเขามาลงทุนแล้วเนี่ยเขาจะมีการจ้างงานมีอะไรต่างๆของคนไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็อาจจะเป็น point นั้นที่คงต้องจับตาด้วยนะครับผมแต่ก็เอาใจให้หมายถึงมาเชียร์ในจุดนี้นะครับว่าอยากให้มีการลงทุนมากขึ้นในระดับหนึ่งครับผมครับสุดท้ายก็คือนะฮะครับก็สุดท้ายนะครับผมก็คือเรื่องการเมืองนะครับผมที่อาจจะต้องติดตามว่า ถ้าเราก็มีการทำ scenario แล้วกันนะตอนนี้มันก็มีคดีค่อนข้างเยอะแยะใช่ไหมฮะแล้วก็ที่คำถามตอนต้นของคุณรัชพลที่ว่าแบบทำไมหุ้นไทยมันแย่อยู่ที่เดียวในโลกนะตกyear to date นี้หมายตั้งแต่ต้นปีเนี่ยประมาณ 6-7% นะที่อื่น
กำลังจะเป็นบ๊วยแล้วนะ
อืม
ใช่ใช่ครับผมก็หลักๆมันก็ผมว่ามันก็หลายประเด็นนะฮะเรื่องของไอ้อะไรอ่ะ นโยบายรัฐบาลต่างๆด้วยความขัดแย้งกันอะไรต่างๆแล้วก็สุดๆล่าสุดก็คือเรื่องของคดีความต่างๆนะซึ่งหลายคดีเนี่ยเรามองว่าคดีที่ต้องจับตาที่สุดนะครับผมก็ถ้าตัด noise หรือความ
ก็คดีนายกเนาะ
ผันผวน
อืมอืม
ก็คือคดีนายกเพราะว่าถ้านายกหลุดมันคือการบริหารราชการมันทำไม่ได้นะครับผมนะก็ เราก็ให้ว่า 80% ก็คือไม่หลุดนะครับผมนะฮะก็ ถ้าเป็นภาพเช่นนั้นนะครับผมก็ ตัวเรื่องของเศรษฐกิจก็น่าจะไปตามเดิมก็คือปีนี้โต 2.5 ปีหน้าโต 3% แต่ถ้าศาลตัดสินออกมาไม่เป็นคุณกับนายกนะครับผมแต่ว่ามีการเลือก นายกใหม่นะฮะสรรหานายกใหม่แล้วก็ได้นายกจากเพื่อไทยอยู่เนี่ยตัวเรื่องของงบประมาณอาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับผมซึ่งโซฟาตอนนี้เหมือนงบประมาณก็ผ่านทางครม.แล้วใช่ไหมก็เข้าไปสู่สภานะฮะก็คงต้องติดตามดูเพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนนายกใหม่เนี่ยอาจจะไปกระทบต่อในเรื่องของกระบวนการ
อืม
เจรจาในเรื่องของงบประมาณด้วยเนอะนะครับผมก็คงต้องดูตรงนั้นนะฮะเราก็มองว่า
งบประมาณ อืม
GDP ก็อาจจะเหลือประมาณ 2.3 ปีนี้ปีหน้า 2.7 นะฮะแต่ว่าความน่าจะเป็นประมาณ 15% นะฮะแต่ถ้าออกมาไม่เป็นคุณกับนายกเลยนะครับผมแล้วก็กระบวนการสรรหานายกใหม่เนี่ยไม่สามารถสรรหานายกได้ภายในไตรมาส 3เนี่ยอันนี้ก็จะกระทบเหมือนกันเพราะว่าพอวันว่าสมมติถ้าสภาผ่านหมดแล้วใช่ไหมทั้งสสสามวาระแล้วก็สวในเรื่องงบประมาณนะแล้วส่งกลับมาที่ครม.แล้วเกิดไม่มีครม.สมมติ worst case นะฮะว่าศาลตัดสินมาว่าเนี่ยให้ออกจากตำแหน่งแล้วก็
อ่า
รักษาการไม่ได้เนี่ยโอ้คราวนี้คงก็มันก็จะเหนื่อยนะครับผมก็ไม่สามารถจะทูลเกล้า
อืม
ร่างพรบได้นะครับผมก็จะกระทบตรงนี้หรืออาจจะเป็นเรื่องความเชื่อมั่นเรื่องอะไรต่างๆมันมีปัจจัยมากมายแล้วเราก็ให้โอกาสเป็นไปได้แค่
ครับ
5% นะฮะแต่ว่าก็ถ้าเป็นภาพเช่นนั้น GDP ไทยปีนี้ก็จะเหลือ2ปีหน้าก็ 2.5 ครับผมครับก็ฉะนั้นความเสี่ยงการเมืองจะเป็นความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในระยะต่อไปครับผมครับครับ
อืม อืม
ครับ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 
อืมอืม อันนี้อาจารย์ไม่ได้projection ในแง่แบบมี digital wallet มาไม่มาเนาะตัดทิ้งไปเลยใช่ไหมตอนนี้
<laughs> ก็เก็บไว้ในใจนะฮะว่าถ้าเผื่อมันมาได้มันก็บวกอะไรอ่ะมันก็บวก
อืม
ปีนี้เป็น 2.7 ใช่ 2.5 เป็น 2.7 ใช่แล้วปีหน้าเป็นประมาณ
ก็พูดง่ายคือให้ไว้ 0.2
3 กว่า ครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่สำหรับปีนี้เพราะว่ามันก็น่าจะ ไปเร่งได้ปีหน้าแต่ว่าสมมติฐานที่เราใช้ภายในบริษัทนะครับผมเราก็มองภาพว่าโอกาสที่จะได้ในปีนี้แค่ประมาณสัก 10% มั้งฮะ แล้วก็
อืม
ปีหน้า 40% <laughs> แล้วก็ไม่ได้เลย 50% ครับก็พูดง่ายๆก็คือครึ่งๆครับผมเพราะว่าก็อย่างที่เราคุยกันมาโดยตลอดแล้วมันก็
ยังลูกผีลูกคนอยู่มากเลยนะ
ก็เนี่ยคำนี้เลยนะที่คุณพัฒพงศ์ว่าเลยคือลูกผีลูกคนเนี่ยลูกผี50ลูกคน50ครับก็อย่างนั้นครับผม
ดิจิทัลวอลเล็ต ครับ โอ้โห
ครับ
ครับผมได้ครับ
ครับครับ
วันนี้ขอบพระคุณครับดร.ปิยศักดิ์มานะสันครับ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ